อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน
สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้อยู่กับอยู่กับเกม Fortune Mouse อยู่กับกับผมนะฮะ อาจารย์คงสล็อตหรือสล็อตอาจารย์คงนั่นเอง อยู่กับผมเช่นเคยนะ คงเองยังไงจะคายล่ะ ก่อนที่เราจะมาเล่นเกมนะ เราต้องมีบทสวดสักเล็กสักน้อยมาสวดมนต์กันเถอะนะครับผมเพื่อเรียกดวงมาเพื่อเรียกบารมีคาถาเรียกทรัพย์นั่นเองนะครับผม โอเค อันนี้อาจจะเป็นคาถาซ้ำนะแต่เรามาทำกันเถอะนะครับผม ก่อนอื่นนะฮะ ต้องตั้งนะโมสามจบแล้วก็พูดว่า วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสะวาโหม ท่องนี้สามจบห้าจบเจ็ดจบหรือเก้าจบครับผม ตามนี้เลยนะ หรือท่านไม่พอใจกับคาถานี้มีคาถาอีกคาถาหนึ่งก็ต้องตั้งนะโมนะแล้วก็พูดว่านะโม นะโม ตั้งนะโมนั้นโกจริงๆ ตั้งนะโมนั้นโกจริงๆ ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมญาติตั้งไกลละไกลบิณฑบาตด้วยมอเตอร์ไซค์บิดจนมิดไม่สะใจโอ้โห ฉันตอนเช้าแล้วเข้ากุฏิรออีกหน่อยที่แล้วค่อยลุกกินเพลเก็บมาม่าไว้กินตอนเย็นดึกๆก็เล่นอาเยนตาโฟ นะโมตัสสะภะคะวะโตอิติปิโสภะคะวาพาหุงมุมะพะวันตุสัพพมังคลาหรือจะคาถานี้ก็ได้นะครับผมโอเคเรามาเล่นเกม Fortune Mouse กันเลยดีกว่าเสียเวลามามากพอแล้วนะครับผม เรามีทุนอยู่ห้าร้อยบาทนะฮะเราจะเล่น bet ต่ำๆไปก่อนสามบาทนะครับผม auto ไปสิบรอบก่อนเลยฮะเปิดประเดิมนะฮะ ชูชู what the fuck โอเคฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นนะฮะสงสัยจะเป็นช่วงโบนัสไทม์พอดีนะครับผม เปิดมาก็เข้าซะแล้วครับผมโอเคไหนดูซิว่ามันจะเป็นอันที่โชคดีหรือเปล่านะเรามาดูกันเถอะโอ้โหไม่ดีเท่าไหร่นะ เข้าอยู่ครับแต่ไม่ได้ดีเท่าไหร่ได้มาห้าสิบสี่บาทก็โอเคอยู่นะครับผม ก็ไม่ได้แย่โอเคเก้าบาทไปฮะโอเคค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมจะเข้าอีกไหมนะชูชูเข้าอีกแล้วนะครับผม bet สามบาทโอเคถั่วนะถั่วมาถั่วมา ถั่วมา ถุงเงินขอสองข้างฮะถ้าข้างเดียวมันก็จะแบบกระจอกหน่อยนะ โอเคครับอันนี้มาสวยนะเนี่ยได้เท่าไหร่กันนะสี่สิบห้าบาทโอเคครับผม ก็นิดๆหน่อยๆครับก็เอานะนิดๆหน่อยๆก็เอาครับผมจังหวะนี้ก็โอเคแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราเพิ่ม bet เป็น bet ห้าบาทแล้วก็อีกสิบรอบไปเลยแล้วกันครับดูซิว่า bet ห้าร้อยนี้เราจะได้กำไรมากน้อยแค่ไหนอันนี้น่าจะสวยนะเนี่ย เท่าไหร่นะ bet ห้าบาทไหนดูซิไหนลุ้นดูกันสักสองสามร้อยไหม น่าจะประมาณนั้นนะอุ้ย mega แล้วว่ะขึ้น mega แล้วว่ะ น่าจะประมาณสามสี่อุ้ยน่าจะสี่ร้อยมั้งเอ้ยสามร้อยโอเคสามร้อยโอ้ยสวยงามครับผม ก็ใช้ได้เลยนะเนี่ย โอเค bet น้อย เอ้ยทุนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ถือว่าก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะนะแต่ถือว่าโอเคเลยชูชูไหมชูชูโอเคเข้าอีกแล้วครับผม โอเคอย่างต่อเนื่องฮะ เข้าอย่างต่อเนื่องครับผม โอเค สวยงามมากฮะจังหวะนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้ว โอ้โห น่าเสียดาย เข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไม่เป็นไร ได้อยู่ครับ ได้อยู่ โอเค ได้อยู่แหละ <laughs> อั่งเปามา สวยงามมะอั่งเปา รอนก้อนโตน่าจะสักร้อยห้าสิบไหม สองร้อย เฮ้ย ยาวอยู่นะ ก็ยาวอยู่นะ สองร้อยห้าสิบ เมกาปะเออซุปเปอร์สองร้อยห้าสิบโอเค สวยงามครับ สวยงาม สวยงามตามที่คาด สวยงามตามท้องเรื่อง ตามท้องเรื่องนะครับผม บอกเลยว่าสุดจัดอะ รางวัลก็โตอีกแล้วอ่ะ อันนี้ได้มาหนึ่งร้อยบาทนะ โอเคดีเลยครับผมดีเลยแหละ ดีเลยนะ สู้ชูชูชูโอเคเข้าอีกแล้วอะโอ้โห บอกเลยว่าบ่อยจัดอะ โอ้โห สุดยอดไปเลยฮะ ทุกท่าน ก็เกินไปครับบางทีนะ เข้าไหมรอบนี้จะเข้าไหมนะ เข้ามานิดหน่อยครับ รอบนี้เข้ามานิดเดียวเองนะเก้าสิบบาท แหมถุงเงินมันแถวแถวแรก อันตัวแรกมันไม่เข้านะน่าเสียดาย โอเค bet สิบบาทละกันไปอีกสิบรอบเลยครับผม เรื่อยๆฮะ ชูชู อ้าว มามาชูชูโอเค สวยมาก โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้คาถาคงมันแรงดีจริงๆเลย คาถาคงแรงมากฮะ มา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  เข้ามาเข้ามา โอ้โห ยังไม่เข้าครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็มาเองฮะ รอก่อน สวย อันนี้น่าจะได้เยอะ อันนี้ bet สิบบาทนี่น่าจะ น่า น่าจะได้สักห้าร้อยปะ สักห้าร้อยนะคิดว่า ไหนดูซิจะได้ห้าร้อยหรือไม่ หรือว่าจะได้สักพันหนึ่งปะ อุ้ยรางวัลก้อนระดับซุปเปอร์แล้วเนี่ย ยาวๆไปครับ ยาวๆเลย เอาเลยหนึ่งพันบาทถ้วนๆนะ โอเคหนึ่งพันบาทจริงด้วยครับผม ถือว่าดีเลยนะเนี่ย นี่ห้าร้อยได้มาสองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทแล้วนะ โอเคหกสิบบาทถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย โอ้เข้าอีกแล้ว อันนี้น่าจะได้ประมาณสี่ร้อยไหม โอ้สองร้อยโอ้ ได้อยู่ดีอยู่ดีอยู่ อันนี้ก็ เท่าไหร่สี่ร้อยโอ้สวยงามมากครับผม ไหนไหนสู้สู้ มามามา ไหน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 สวยๆหน่อย มาครับมาครับมาครับ สวยมาก ได้บอกว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆฮะ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มครับผม เกมหนูเนี่ยเกมนี้บอก เกมหนูเกมนี้บอกเลยว่าแตกหนักแตกดีมากครับ เป็นเกมที่ผมชอบมากเลยไอเกม Fortune Mouse เนี่ยมันเป็นเกมที่ดีมากเลยครับผม เกมที่ผมชอบมากเลย ไปเลยฮะสามสิบบาทสิบรอบไปเลยฮะ จะกลัวอะไรล่ะครับผม ไปลุยกันเลยสิวะ ไหนดูซิ โอเค โอเคเก้าสิบบาท เออเก้าสิบเข้า โอ้ สวยมาก ได้มาสามร้อยหกสิบบาท ก็ ก็โอเคอยู่ ก็โอเคอยู่ฮะ สู้สู้สุดยอดฮะ ไหนดูซิจะเข้าดีไหม เข้าดีไหมนะ มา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 โอเค โอเค ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป สวย ได้ทั้งหมดเท่าไหร่สี่ร้อยห้าสิบก็โอเค ก็โอเค โอเคครับเก้าสิบบาทนะ มาห้าสิบบาทไปเลย มา ได้มาสามร้อยแล้วอ่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับผม โอเค ได้มา หกร้อยบาท ได้ดีดีดีเลยฮะ ไหนขอชูๆหน่อย โอเค โอเค หนึ่งร้อย ว้าว ว้าว โอเค เดี๋ยวเราเล่นนิดหน่อยพอแล้วกันนะครับผม ได้กำไรมา สี่พันห้าร้อย บาท เพราะเรามีทุน ห้าร้อย แล้วก็ได้มา สี่พันห้าร้อย นะ เป็นอะไรที่ดีมาก ผมแนะนำเกมหนูเกมนี้นะครับ ผมชอบเกมหนูเกมนี้มาก เกมนี้สนุกมากเลยครับผม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เจอกันใหม่กับช่องสล็อตอาจารย์คงครั้งหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ
อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน